สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present เกี่ยวกับโครงงานน้ำพริกเผามะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ สมาชิกกลุ่มนะครับ มี นายปุณณัทต้นวิบูลย์ศักดิ์เลขที่1นะครับ นายภาพตะวันเกิดไพบูลย์เลขที่4นายคุณานนท์คันธวรเลขที่5แล้วก็นาย Natchanon -rcw เลขที่3ครับ ความเป็นมาของโครงงานนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการทราบว่าหากนำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาทำน้ำพริกจะเป็นอย่างไร และยังต้องการนำผลผลิตในชุมชนมาแปรรูปด้วยครับ วิธีทำนะครับ วัตถุดิบมีดังนี้ครับมะม่วงหาวมะนาวโห่พริกแห้ง กุ้งแห้ง กระเทียม หอมแดงน้ำตาลปี๊บกะปิครับ วิธีทำนะครับขั้นแรกคือหั่นครึ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่และนำเมล็ดออกจากนั้นแช่น้ำเกลือครับ จากนั้นนำพริกมาหั่นนำเม็ดพริกออกให้หมดเพราะว่ามันจะเผ็ดเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับตั้งกระทะนะครับแล้วก็เทน้ำมันนะครับผม เปิดแก๊สครับผมอย่าลืมเปิดแก๊สด้วยเพราะเดี๋ยวน้ำพริกจะไม่สุกนะครับใส่หอมแดงและกระเทียมลงไปในกระทะนะครับเจียวจนมันเหลืองเลยนะครับผม เจียวจนเหลืองจากนั้นตักใส่จานทิ้งไว้นะครับแต่อย่าทิ้งลงถังขยะ น้ำพริกที่เตรียมไว้นะครับลงไปทอดในกระทะด้วยไฟกลางๆใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพริกเนี่ยมันไหม้ง่ายครับแล้วมันจะทำให้น้ำพริกของเราเนี่ยขมนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็นำกะปิเนี่ยลงไปทอดในน้ำมันนะครับเพื่อให้มันมีความหอมเพิ่มขึ้นครับ จากนั้นเตรียมเครื่องปั่นครับ เทกุ้งแห้งลงไปนะครับเทกุ้งแห้งลงไปปั่นให้ละเอียดสวยงามเมื่อปั่นกุ้งแห้งเสร็จแล้วนะครับก็นำพริกที่เตรียมไว้เนี่ยลงไปปั่นจนละเอียดเลยนะครับ ละเอียดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมเจียวหอมแดงเจียวและมะนาวโห่ลงไปผสมครับ ในระหว่างที่เราผสมทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องใส่ กุ้งแห้งปั่นที่เราใส่ไปด้วยนะครับกะปิด้วย จากนั้นเมื่อปั่นเข้ากันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะนำพริกแล้วก็ทุกอย่างที่เราปั่นรวมกันเนี่ยเอาไปผัดในกระทะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาได้ตามใจชอบเลยครับจากนั้นเมื่อผัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตักใส่จานครับและนำน้ำมันที่เราทอดพริกเนี่ยมาผัดในกระทะแล้วลงไปในเทลงไปในน้ำพริกนะครับ อันนั้นก็เสร็จแล้วครับน้ำพริกมะเผามะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ
น้ำพริกเผา มะม่วงห้าวมะนาวโห่ เสร็จแล้วน้ำพริกเผามะม่วงห้าวมะนาวโห่
ต่อมานะครับการประเมินนะครับ ประชากรในการศึกษาค้นคว้าได้แก่ประชากรกลุ่มเป้าหมายของน้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่คือ นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา 2 จำนวน 50 คน เครื่องมือในการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้คือแบบสอบถามด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ โดยคำถามมีดังนี้นะครับ ข้อ 1 รสชาติของน้ำพริก ข้อ 2 ความเผ็ดของน้ำพริก ข้อ 3 ความเข้ากันของมะม่วงหาวมะนาวโห่และน้ำพริก ข้อ 4 บรรจุภัณฑ์ ข้อ 5 ความสวยงามของโลโก้ครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการศึกษาค้นคว้าโครงงานเรื่องน้ำพริกเผามะม่วงหาวมะนาวโห่ตามความคิดเห็นจากนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา 2 สรุปได้ดังนี้ครับ ตอบแบบสอบถาม 50 คนนะครับ 88% เนี่ยเป็นนักเรียน 8% เป็นครู และ 4% เป็นบุคคลอื่นนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ รสชาติของน้ำพริก พบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม 20 คนหรือ 40% ให้คะแนนดีมาก 18 คนหรือ 36% ให้ดี 10 คนหรือ 20% ให้ปานกลาง 2 คน 4% ให้น้อยและน้อยมากอย่างละคน ความเผ็ดนะครับ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม 19 คน หรือ 38% ให้คะแนนดีมาก 19 คนหรือ 38% ให้ดี 10 คนหรือ 20% ให้ปานกลาง 2 คนหรือ 4% ให้น้อยกับน้อยมากอย่างละคน 3. ความเข้ากันระหว่างวัตถุดิบและน้ำพริก พบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม 25 คนหรือ 50% ให้ดีมาก 18% หรือ 36% ให้ดี 10 คนและ 20 หรือ 20% นะครับ ให้ปานกลางและ 2 คน 4% ให้น้อยและน้อยมากอย่างละคนครับ ข้อ 4 นะครับ บรรจุภัณฑ์ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม 21 คนหรือ 42% ให้ดีมาก 16 คนหรือ 32% ให้ดี 10 คนหรือ 20% ให้ปานกลาง และอื่นๆอีก 3 คนหรือ 6% ครับ ข้อ 5 ความสวยงามของโลโก้ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม 16 คนหรือ 36% ให้ดีมาก 21 คนหรือ 42% ให้ดี และ อีก 7 คนหรือ 14% ให้ปานกลาง และอื่นๆอีก 4 คนหรือ 6% ครับ สรุปผลนะครับ จากการที่เราได้ตั้งคำถามแบบสอบถามทั้งหมด 5 ข้อนะครับ พบว่าโดยรวมแล้วผู้ตอบแบบสอบถามให้คะแนนเฉลี่ย 4.8% ซึ่งอยู่ในระดับดีมาก ครับ ขอบคุณครับ